สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็ห่างหายไปนานนะคะ <laughs> วันนี้กลับมาลงคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวต่อเลยละกันเนาะคือคลิปล่าสุดที่ซี่ลงไปอะซี่สอนเรื่องเอ่อ futur antérieur ใช่ไหมคะ การใช้ futur antérieur คู่กับ futur simple ใช่ไหมคะ ทวนนิดนึงก็คือเป็นสองตองในอนาคตใช่ไหมคะ ซึ่ง futur antérieur เกิดขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วย futur simple ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเรื่องวันนี้ที่จะที่จะสอนนะคะ ก็คือจะสอนการใช้ plus que parfait นะคะ le plus que parfait เอ่อ plus que parfait วิธีการใช้ก็จะเหมือนกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรก็ feel เดียวกับตอนที่เรียน futur futur antérieur กับ futur simple อะค่ะ อันนั้นเป็น สอง เหตุการณ์ในอนาคตใช่ไหมคะที่จะเกิดขึ้น แต่วันนี้จะเป็น สอง เหตุการณ์ในอดีตนะคะ ถามว่ามีตองอะไรบ้างอ่ามาดูนะคะเอ่อเดี๋ยวนะซีเล็งเล็งกล้องอ่ะโอเค เรื่องวันนี้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนก็คือ le plus que parfait นะคะค่อยๆดูไปพร้อมกันเนาะตรงนี้นะคะอ่าถามว่า plus que parfait นะคะ ก็เป็นตองตองหนึ่งนะคะ เป็นตองในอดีตอ่ะเขียนลงไปเป็นตองในอดีตนะคะ วิธีการใช้อาซี่พูดแบบนี้เอ่อ le plus que parfait นะคะ เกิดขึ้นก่อน แต่เป็นเหตุการณ์ในอดีตทั้งทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะดูนะคะ le plus que parfait ใช่ไหมคะ เป็นเหตุเดี๋ยวนะคะอ่ะแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ คือเกิดขึ้นก่อนในอนาเออในอดีตนะคะ ในอดีตขอโทษค่ะ แล้วก็เหตุการณ์ที่สองจะตามด้วย le passé composé นะคะ le passé composé เป็นเหตุการณ์ที่สองนะคะ แค่นั้นเอง อ่ะ ทวนอีกรอบนะคะ วันนี้จะมาเรียนเรื่อง le plus que parfait นะคะ เป็นเหตุการณ์ในอดีต แต่วิธีการใช้ให้ใช้คู่กับ le passé composé นะคะ เป็น สอง เหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นไปแล้วในอดีต โดยที่ plus que parfait เกิดไปแล้ว แล้วก็ตามด้วย passé composé นะคะ ทีนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าอย่าง passé composé ค่ะที่สอนไปละใช่ไหมคะอ่าทุกคนไปหาดูได้ ส่วน plus que parfait ทำยังไงคะ ก่อนที่จะมาฝึกการกระจาย plus que parfait อะค่ะ เราจะต้องมีความรู้ในเรื่องของ หนึ่ง imparfait สอง แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของ passé composé ด้วย เพราะว่ามันใช้หลักการเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าคำว่าหลักการเดียวกันคืออะไร เนาะอ่ะ ทีนี้ซี่จะพูดถึง plus que parfait ก่อนนะคะ plus que parfait อ่ะวิธีการกระจายง่ายมาก ง่ายสุดๆนะคะอ่ะทุกคนดูดูสูตรไปก่อนนะคะ ก็คืออ่ะซี่เขียนไว้โครงสร้างนะคะ โครงสร้างของ plus que parfait ก็คือทุกคนใช้ être นะคะ être กับ avoir ก็คือใช้ auxiliaire être กับ avoir นะคะ แต่ใช้ในตอง imparfait นะคะ ก็คือดึง être กับ avoir ของ imparfait มา ทุกคนต้องกระจาย être ของ imparfait ให้เป็น กระจายของ avoir ของ imparfait ให้เป็น แล้วบวกด้วย participe passé นะคะ Participe passé คำศัพท์เหล่านี้คำว่า auxiliaire être avoir คำว่า participe passé อ่ะมันจะไปอยู่ในเรื่องของ le passé composé ถูกไหมคะ แสดงว่าก่อนจะเรียนตองเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น futur antérieur ที่เรียนไปแล้วจากคลิปที่แล้ว หรือกำลังเรียนอยู่ที่กำลังจะเรียนตอนนี้ค่ะ ทุกคนต้องมีความรู้ในเรื่องของ le passé composé นะคะ แล้วเวลามาเรียนกันตอนนี้เนี่ยหรือมาคุยกันนะเราจะเข้าใจกันนะคะ ประมาณนี้โอเคไหมเอ่ย ทีนี้ซี่บอกไว้นะคะอ่ะโครงสร้างก็คือใช้ être หรือ avoir ของ imparfait บวกด้วย participe passé แล้วก็หลักการทุกอย่างกฎทุกอย่างเหมือน passé composé เนาะเขียนประมาณนี้ละกันหลักการหรือว่ากฎนะคะคำว่ากฎก็คือพวก accord อะไรพวกนั้นน่ะนะคะ หลักการเดียวกันนะคะกฎเดียวกันเหมือน passé composé นะคะ อันนี้ mark ไว้นิดนึงจบนะคะ อันนี้พูดถึงการกระจายเนาะเดี๋ยวซี่ทำให้ดูนะคะอ่ะไปต่อเลยนะคะนี่ซี่เอากระดาษออกนะคะอ่ะต่อไปทีนี้มาดูการกระจายที่จะเริ่มจาก avoir ก่อนละกันนะคะ เริ่มจาก avoir ทีนี้ทุกคนก็จะต้องกระจาย auxiliaire ใช่ไหมคะอ่ะ auxiliaire avoir ซี่เขียนแบบนี้แล้วกันเขียนเต็มๆเลยเนาะ auxiliaire avoir แต่วันนี้เราจะกระจายในตองอะไรคะ กระจายใน imparfait นะคะ กระจายใน imparfait อ่ะเขียนตัวย่อเนาะ ทีนี้วิธีการกระจายอ่ะง่ายมากนะคะอ่ะทุกคนอ่านตามซี่นะคะซี่จะค่อยๆเขียนไปนะคะ จะไม่ได้เอาไม่ได้เขียนมาก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนค่อยๆดูเหมือนเรียนในห้องไปด้วยกันเนี้ยค่ะอ่ะเริ่มเลยนะคะอ่ะตัวแรก j'avais นะคะ tu avais ต้องบอกก่อนว่า avoir กับ être ใน imparfait อะค่ะ avoir กับ être ใน imparfait ก็คือเป็นเป็นยกเว้นนะคะ เป็นยกเว้นคือหมายถึงว่าจำเอา ไม่ได้มีกฎว่าต้องกระจายยังไงนะคะ แบบตัดอะไรเติมอะไรยังไม่ใช่นะคะ เฉพาะ être กับ avoir นะคะอ่ะเออแล้วก็ลืมบอกอ่ะเออ imparfait ก็สอนไปแล้ว <laughs> ไปดูได้นะคะ ไปดูได้ โอเค j'avais tu avais il avait แล้วก็ elle avait นะคะ ต่อไป nous nous avions นะคะ vous aviez นะคะ แล้วก็สุดท้ายเห็นไหมเอ่ยอ่ะโอเค ils avaient elles avaient นะคะอ่ะทุกคนดูก่อน ทวน avoir ใน imparfait ก่อนนะคะ อ่านตามซินะคะ j'avais tu avais il avait elle avait nous avions vous aviez ils avaient elles avaient จบ ทีนี้ดูต่อนะคะ ดึง auxiliaire avoir ของ imparfait มาแล้ว แล้วก็กฎเดียวกันกับ passé composé คือเอา verbe ทั้งหมดบนโลกใบนี้นะคะ เอา verbe ทั้งหมดบนโลกใบนี้มาทำเป็น participe passé ยกเว้น สิบแปด ตัวกับ ยกเว้น สิบแปด ตัวที่ท่องจำกับ verbe pronominal เราเอาไปใช้กับอะไรคะ เอาไปใช้กับแบบ être ไปเอาเอาไปใช้กับ auxiliaire être นะคะ มันกฎเดียวกันกับ passé composé จำได้เนาะ คือก่อนที่จะมาเรียนเรื่องนี้ต้องมีความรู้เดิมนะคะ เรื่อง passé composé อย่างแม่นนะคะ โอเค อย่างแม่นยำอ่ะ ไปต่อสมมุติซี่เลือก verbe กลุ่มที่หนึ่งซี่เลือก verbe donner นะคะซี่ก็ทำให้เป็น participe passé นะคะ มันก็จะได้ j'avais donné นะคะอ่ะซี่เอา verbe écouter ก็เป็น Tu avais écouté นะคะ เอา verbe กลุ่มที่สองบ้าง il avait choisi นะคะ เอา verbe กลุ่มที่สามบ้างจำเอา nous avions fait นะคะ vous aviez bu นะคะ แล้วก็สุดท้ายเอ่อ ils avaient อะไรดีเอ่ย ils avaient vu นะคะ อ่ะ ทีนี้ถามว่ามาจาก verbe อะไรเขียนละเอียดเนาะ ก็ตรงนี้ก็จะมาจาก verbe donner นะคะ แปลว่าให้นะคะ ต่อไป verbe écouter ใช่ไหมคะ แปลว่าฟัง ต่อไป verbe choisir นะคะ แปลว่าเลือก แล้วก็ verbe faire นะคะ แปลว่าทำ แล้วก็ verbe boire นะคะ แปลว่าดื่ม แล้วก็ verbe voir แปลว่าเห็นหรือมองหรือดูนะคะ จบ ตรงนี้เห็นไหมคะ กลายเป็น ตรงนี้กลายเป็นเอ่อ plus que parfait ไปแล้วนะคะ โดยที่ใช้กับ auxiliaire avoir นะคะ ทุกคนลองอ่านตามซี่นะคะ J'avais donné, tu avais écouté, il avait choisi, elle avait choisi, nous avions fait, vous aviez bu, ils avaient vu, elles avaient vu จบนะคะ กับการใช้ auxiliaire avoir ใน imparfait นะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้คือได้ plus que parfait แล้วนะคะ ยังไม่เสร็จที่จะไป auxiliaire être นะคะ ไป auxiliaire être บ้างนะคะ อ่ะที่เอากระดาษออกนะคะ อย่างรวดเร็ว <laughs> แต่คิดว่าเป็นเป็นเป็นไปอย่างรวดเร็วแต่ว่าละเอียดนะคะ รับรองว่าทุกคนเข้าใจแน่นอน อ่า <laughs> อ่ะ ต่อไป auxiliaire être นะคะที่เขียนตรงนี้ auxiliaire être นะคะ ใช้ être ของอะไรเอ่ย ของ temps imparfait นะคะ โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มากระจายนะคะ จำได้ไหมเอ่ยว่า imparfait กระจายยังไงคะ ของ verbe être อ่ะ ดูนะคะ ก็เป็น j'étais นะคะที่เขียนไปเลยเนาะแล้วเดี๋ยวอ่านด้วยกัน j'étais นะคะ ต่อไป tu étais นะคะ il était elle était ทุกคนสังเกตเห็นเลยไหมคะว่าจากการที่ซี่เขียนในครั้งนี้ทำไมซี่ไม่เขียนประธานคู่เหมือนทุกครั้งที่ชอบเขียนใช่ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการอะไรคะ ในการใช้ auxiliaire être มันจะมีการ accord ตามประธานดังนั้นซี่ถึงต้องแยกประธานทุกตัวนะคะ ไม่เขียน il กับ elle อยู่ด้วยกันเนาะอ่ะต่อไป nous étions vous étiez นะคะ แล้วก็ ils étaient elles étaient โอเค เดี๋ยวนะคะ อ่ะ โอเค ยังเห็นอยู่ elles étaient อ่ะ ทุกคนอ่านตามซิกรอบด้วยเดี๋ยวไปต่อนะคะ อ่านแบบก่อนเนาะ แบบ être นะคะ ในตอง imparfait นะคะ j'étais tu étais il était elle était nous étions vous étiez ils étaient elles étaient นะคะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งอย่างรวดเร็วนะคะ j'étais tu étais il était elle était nous étions vous étiez ils étaient elles étaient จบนะคะ ทีนี้ auxiliaire อ่ะไม่ใช่อ่า participe passé ที่นำมาใช้นะคะ ถ้า <laughs> จะรีบไปไหนเนี่ย participe passé ที่นำมาใช้นะคะ ก็คือ สิบแปด ตัวท่องจำใช่ไหมคะ อ่ะซี่เลือกมาเลยละกัน ดูนะคะ อ่ะซี่เอา j'étais allé นะคะ เมื่อเป็นประธาน je นะคะ accord ก็ได้ ไม่ accord ก็ได้นะคะจะเขียนแบบนี้นะคะ วงเล็บไป ต่อไป tu étais venu นะคะ accord ก็ได้ ไม่ accord ก็ได้ เป็นประธาน tu ในส่วนของการ accord ซี่ไม่พูดเยอะแล้วนะคะ ว่าทำไมถึง ac ทำไมถึงไม่ ac อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือแค่เขียนไปเลยนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็คือต้องไปละเอียดจาก passé composé มาแล้วเนาะ ก็คือซี่อธิบายตรงนั้นละเอียดแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไป il était revenu นะคะ ไม่ accord เพราะเป็นผู้ชายล้วนนะคะ elle était sortie นะคะ อันนี้ทำไมคะ บังคับ accord นะคะ เพราะเป็นผู้หญิง ต่อไป nous étions partis บังคับ accord แน่นอนนะคะ อันดับแรก s ตีเป็นชายล้วนใช่ไหมคะ หรือชายผสมหญิง หรือถ้าสมมติอ่ะหญิงล้วนก็ accord เลยคะ es เข้าไปนะคะ ต่อไป vous étiez resté ทำอะไรได้บ้าง อ่ะ รูปนี้ได้ไหมคะ <laughs> จะไม่อธิบายก็อดไม่ได้ อันนี้รูปนี้ได้ไหมคะ ได้นะคะ อันนี้ตีเป็นอะไรคะ ชายหนึ่งคน แล้วถ้าจะผู้หญิงหนึ่งคนก็ accord e ถ้าชายหลายคนก็ accord s หรือชายผสมหญิงก็เป็น accord s เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ถ้าหญิงล้วน accord es จบนะคะ แสดงได้ทั้งหนึ่ง แสดงว่าได้ทั้งรูปแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รูปแบบนะคะ ประมาณนี้ ต่อไป ils étaient rentrés อันนี้บังคับ accord เลยค่ะ s แน่นอนนะคะ อันนี้คือชายล้วน แต่อาจจะเป็นชายผสมหญิงก็ได้ถูกไหมคะ เพราะชายเป็นใหญ่นะคะในภาษาฝรั่งเศส ไวยากรณ์นะคะ ไวยากรณ์ อ่ะ ต่อไป elles étaient tombées นะคะ อ่ะ อันนี้ทำไมคะ ประธานเป็น elles เหรอใช่ไหม n s นะคะ n au pluriel แล้วก็ต้อง accord es นะคะ บังคับ จบได้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวซี่เขียนแบบไว้ให้นะคะ เพื่อความละเอียด อ่ะ เอ่ออันนี้มาจาก verbe aller นะคะ แปลว่าไป อันนี้มาจาก verbe venir นะคะ พอดี <laughs> รู้สึกจุกนะคะ เพราะว่า <laughs> เมื่อกี้สอนเสร็จแล้วรู้สึกแบบหิวมาก แล้วก็เลยแบบว่าไปนั่งกินอะไรอะ อะไรอะกินอะไรอะเกี๊ยว <laughs> เกี๊ยวในเซเว่นนะคะ ที่มันเป็นเกี๊ยวกุ้งอะแล้วก็มาม่า แล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็นมบราวนี่น้ำโค้กภายในเวลาอันสั้นเมื่อกี้ค่ะดึกแล้วด้วย <laughs> หิวแล้วมานั่งสอนก็เลยแบบรู้สึกมีแรง วันนี้มีก็เลยรู้สึกว่ามีแรงเออก็เลยมานั่งสอนในคลิปนะคะแล้วก็ก็จุกนิดนึงนะคะตอนนี้ <laughs> อ่ะ aller venir revenir อะไรอะแล้วก็ sortir นะคะ แล้วก็ partir นะคะ แล้วก็เอ่อ rester นะคะ อันนี้อยู่ใน สิบแปด ตัวท่องจำเนาะที่จะใช้คำว่า สิบแปด ตัวท่องจำนะคะ ต่อไป rentrer นะคะ กลับบ้าน แล้วก็ verbe tomber นะคะ หกล้ม นะคะ โอเค ประมาณนี้จบไปต่อเลยนะคะ อันนี้ก็คือ plus que parfait เหมือนกันแต่เป็น plus que parfait ที่ใช้กับ auxiliaire être นะคะ โอเคไหมคะ ประมาณนี้นะเพราะว่า plus que parfait โครงสร้างมันคืออะไรคะ กลับไปแผ่นแรกเมื่อกี้ก็คือโครงสร้างของ plus que parfait ก็คือเราจะต้องสามารถกระจายใช่ไหมคะเราต้องรู้โครงสร้างการกระจายก่อนว่า โครงสร้างประโยคอะค่ะใช้ être ใช้ être หรือ avoir ของ imparfait นะคะ แล้วก็ตามด้วย participe passé นะคะ หลักการหรือกฎเหมือน passé composé เลยจบ ได้แล้วนะคะ ทีนี้เห็นไหมคะทุกคนได้ทั้งสอง auxiliaire แล้วนะคะเซลออกเลยนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการใช้อย่างรวดเร็ว อันนี้ซี่สอนให้แบบสรุปนะคะ แต่ถามว่าสรุปก็คือครบแล้วมันก็คือละเอียดนั่นแหละเพียงแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบเยินเยอะอะไรตรงตรงนั้นมากมาย ก็คือเอาให้ทุกคนเข้าใจคอนเซปต์พอจบ อันนี้คือคอนเซปต์ที่ที่ที่ชัดเจนละเอียดนะคะ แล้วก็เอ่อก็เดี๋ยวไปฝึกแต่งประโยคแค่นั้นแหละนะคะอ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกอันนึง จะแถมให้เรื่องของจำได้ไหมคะ เมื่อกี้พูดถึง auxiliaire être ใช่ไหมคะ auxiliaire être ใช้กับ verbe สิบแปด ตัวท่องจำใช่ไหมคะ แล้วจริงๆใช้อะไรได้อีกคะ ถ้าจะใช้กับ auxiliaire être สามารถใช้กับ verbe เอ่อ pronominal ด้วยใช่ไหมคะ verbe pronominal คือ verbe ที่มี se นำหน้านะคะ แล้วกระจายยังไงอาซี่กระจายให้ดูนะคะ แถมให้อันหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูตัวอย่างประโยค การแต่งประโยคเนาะแล้วก็จบเลยนะคะ แบบง่ายๆเห็นไหมคะอ่ะทีนี้มาดูการกระจายนะคะ ซี่เขียนว่า verbe être นะคะ auxiliaire être นั่นแหละเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ที่ใช้กับ verbe เอ่อ verbe pronominal จะเป็น pronominal หรือ pronominal ก็ได้นะคะ แล้วแต่จะเรียก pronominal ก็คือพูดเป็นเอกพจน์ pronominal ก็คือเป็นพหูพจน์แค่นั้นเองนะคะ pronominal อ่ะซี่ทำเป็นพหูพจน์ไปละนะคะ ทีนี้มาดูก็ต้องกระจาย verbe être ก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ทำให้มันเป็นเหมือน pronominal ทุกคนงงไหมคะ ไม่ต้องงงอ่ะซี่กระจายให้ดูเลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็วอ่ะ je m'étais เห็นไหมคะ คือมันเป็น verbe être อะค่ะ มันเป็น verbe être นั่นแหละ เห็นไหมคะ แต่ว่ามันด้วยความว่าเราต้องใช้ verbe pronominal ตรงนี้นะคะ เราเอา se มาไว้ข้างหน้าตรงนี้นะคะ มันก็เลยเป็น je m'étais lavé นะคะซี accord ไปเลยนะคะ ตรงนี้เนาะอักก็ได้ไม่อักก็ได้นะคะ ไปอย่างรวดเร็วเนาะ อันนี้เน้นท่องจำอันนี้คือเน้นเอาเข้าใจก่อนว่าโอเคตำแหน่งการวางแบบนี้นะ แล้วก็ไปฝึกเขียนบ่อยๆ เดี๋ยวมันจะคล่องเอง เวลาอะไรที่มันเป็น pronominal ซี่รู้สึกว่าคือมันต้องไปฝึกเขียนอะนะคะ เราเราเข้าใจอยู่ละ ประมาณนี้อะไปต่อนะคะ tu t'étais couché นะคะ เดี๋ยวซี่เขียนชื่อ verbe ให้อะอะก็ได้ไม่อะก็ได้ ต่อไป il s'était นะคะ il s'était levé นะคะ elle s'était อะไรเดี๋ยวผู้หญิงแล้วกันอะ maquillée นะคะ แต่งหน้าบังคับ accord e นะคะ ต่อไป nous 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 étions brossés นะคะ แล้วก็บังคับ accord s นะคะ หรือ es ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ ต่อไป vous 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 étiez แต่งตัวแล้วกัน habillés รูปนี้ก็ได้นะคะ e ก็ได้ s ก็ได้ หรือ es ก็ได้นะคะ ไปเร็วนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวสอนอ่านค่ะ แล้วก็ ils étaient โอ้ย <laughs> จุก <laughs> ทานเยอะเกินเมื่อกี้ <laughs> หิวจัดว่าจะไหม้แล้วนะคะ อดไม่ได้ rasé อ่ะ ประมาณนี้นะคะ il s'était rasé นะคะ โอเค บังคับ accord s เนาะ แล้วก็ elle นะคะ elle s'était démaquillée นะคะ พวกหล่อนเอ่อได้ล้างเครื่องสำอางออกนะคะ บังคับ accord es ใช่ไหมคะ จบได้แล้ว อ่ะซี่เขียน verbe ให้ดูก่อนเดี๋ยวซี่สอนอ่านนะคะ ถามว่ามาจาก verbe อะไรนะคะ มาจาก verbe อะไรเงี้ย se laver นะคะ se laver อาบน้ำนะคะ verbe se coucher เข้านอนนะคะ เห็นชัดเนาะ แล้วก็ verbe se lever นะคะ ตื่นนอน แบบลุกขึ้นนะคะ แล้วก็เออ se maquiller นะคะแต่งหน้านะคะ แล้วก็ se brosser ไม่ได้เขียน verbe se brosser แปรงฟัน verbe s'habiller แต่งตัว เห็นไหมเอ่ยเอ่อ verbe se raser โกนหนวดนะคะ แล้วก็ verbe se démaquiller แปลว่าล้างเครื่องสำอาง จบได้แล้ว โอเคไหมคะ ทุกคนก็ดูนะคะ คือเวลาเราทำอ่ะก็คือมันเป็น verbe pronominal เนาะ พูดง่ายๆว่าเราเอา se ไปไว้หน้า verbe être ใช่ไหมคะ แล้วตำแหน่งการวางมันจะประมาณเนี้ยนะคะ ไปเน้นไปเน้นฝึกเขียนละกันเนาะ แล้วเดี๋ยวมันจะคล่องเองนะคะ อ่ะ อ่านตามสักหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวไปตัวอย่างประโยคเลยนะคะ อ่านตามซินะคะ เอ่อ verbe être นะคะ ที่ใช้กับ verbe pronominaux นะคะ verbe pronominaux โอเค เขียนถูกแล้ว อ่ะ je m'étais lavé tu t'étais couché ils étaient levés elles étaient maquillées nous nous étions brossés vous vous étiez habillés ils étaient rasés elles étaient démaquillées อีกหนึ่งรอบนะคะ encore une fois je m'étais lavé tu t'étais couché ils étaient levés elles étaient maquillées nous nous étions brossés vous vous étiez habillés habillés ก็ได้เชื่อมเสียงก็ได้ ils étaient rasés elles étaient démaquillées จบนะคะ ได้แล้ว อ่ะ โอเค ทีนี้ไปดูการแต่งประโยคเลยนะคะจำไว้นะคะเมื่อกี้ temps plus-que-parfait ใช้กับ passé composé เสมอนะคะ เป็น สอง เหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นไปแล้วนะคะ โดยที่ plus-que-parfait เกิดก่อนแล้วตามด้วย passé composé นะคะ อ่ะซี่เอาไม่กี่ประโยคพอแล้วกัน ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ เขียนประโยคไปเลยเนาะ ดูนะคะ ปากกา ปากกาก็จะหมด <laughs> เอ่อ อ่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ไม่ ปากกาดำมันเหมือนจะหมดเดี๋ยวนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งอ่ะ ดูนะคะ Quand il เอ่อ quand il est arrivé นะคะ quand il est arrivé le train Était déjà ได้ไหมคะสิต่อตรงนี้แล้วกัน déjà sorti ไม่ควรคำตก ดูนะคะเอ่อ quand il quand il est arrivé, le train était déjà sorti de la gare. ทุกคนจำไว้นะคะ plus que parfait เกิดก่อนนะคะ passé composé เกิดทีหลัง แต่ตำแหน่งการวางสลับที่กันได้นะคะเอามาดูก่อน เมื่อเขามาถึงใครก็ไม่รู้ <laughs> เมื่อเขามาถึงรถไฟได้ออกจากชานชาลาไปแล้ว อะไรเกิดขึ้นก่อนคะ เมื่อเขามาถึงรถไฟได้ออกจากชานชาลาไปแล้ว แสดงว่ารถไฟเกิดขึ้นก่อนใช่ไหมคะอ่ะเขียนเลยนี่อันที่หนึ่งนี่คือประโยคที่หนึ่งนะคะ ก็คือ plus que plus que parfait เกิดก่อนเห็นไหมคะ อันนี้เกิดก่อน แต่ว่าตำแหน่งการวางคือเราย้ายมามาไว้ด้านหลังได้ คือเราสลับกันวางได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าเน้นที่คำว่าเกิดขึ้นก่อนคือเน้นที่ความหมายนะคะ เน้นที่ความหมายคือ plus que parfait เกิดขึ้นก่อน แต่ตำแหน่งการวางสลับที่กันได้นะจ๊ะ อ่า ต่อไป quand il est arrivé นะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่สองนะคะ ก็คือเป็น passé com ขอเขียนย่อแล้วกัน ประมาณนี้จบ เห็นไหมคะ verbe sortir เป็น verbe ที่อยู่ใน สิบแปด ตัวใช่ไหมคะซี่ก็เลยต้องใช้กับ auxiliaire être นะคะ จบ ได้แล้วนะคะ แล้วพอดีว่า verbe arriver <laughs> ก็เป็น สิบแปด ตัวเหมือนกันก็เลยใช้กับ เอ๊ะอันนี้มันเป็น passé composé โอเค arriver ก็อยู่ใน สิบแปด ตัวเหมือนกันก็ใช้กับ auxiliaire être นะคะ แต่นี้ก็เป็น être présent โอเค ประมาณนี้ อ่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างที่สองอ่ะ ดูนะคะเอ่อความจริงซี่น่าจะเอาประโยคที่ซี่ทำจากอะไรนะ plus que parfait มาด้วยเนาะที่เราทำจาก เออไม่ใช่ไม่ใช่ซี่น่าจะเอาประโยคจาก futur antérieur ที่จากคลิปที่แล้วค่ะ เอามาทำอะไรเงี้ยจำไม่ได้ว่าใช่ประโยคซ้ำไหมหรือจำไม่ได้ <laughs> พอเถอะอ่ะ Paul a mangé tous les fruits ประโยคนี้คุ้นๆ ไม่แน่ใจว่าอยู่ในคลิปที่แล้วไหมซี่รู้สึกไม่รู้ซี่ชอบ มันโอเค อ่ะดูก่อนนะคะ Paul a mangé tous les fruits que เอ่อขอต่อตรงนี้กัน que sa femme avait acheté เออน่าน่าน่าจะมีนะคะ hier matin อ่ะดูนะคะ Paul a mangé tous les fruits que sa femme avait acheté hier matin โปลได้ทานขนมเอ้ยไม่ใช่ โปลได้ทานผลไม้ทั้งหมดนะคะ ที่ซึ่งภรรยาของเขาได้ซื้อมาเมื่อวานตอนเช้า เหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนคะ มันจบแล้วทั้งสองเหตุการณ์นะคะ แต่เหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อน ทานผลไม้ก่อนหรือซื้อผลไม้ก่อน <laughs> โอ้ยครูซี่ถามเลยก็ไม่รู้ <laughs> ใช่ไหมก็ต้องซื้อผลไม้ก่อนนะซื้อผลไม้ก่อนใช่ไหมคะ ก็จะต้องเป็น sa femme avait acheté hier matin เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนนะคะ เป็น plus que parfait นะคะ <laughs> แล้วก็ pour la manger เป็นเหตุการณ์ที่สองนะคะ passé composé ทีนี้ทุกคนดูนิดนึง verbe acheter มันใช้กับ auxiliaire avoir ถูกไหมคะ มันไม่ต้องไม่ มันต้องไม่ accord สิคะครูซี่ แล้วทำไมครูซี่ accord ทำไม s อันนี้แนะนำเพิ่มนะคะ อันนี้แนะเพิ่มไม่เฉย ความจริงคลิปที่เราก็พูดไว้เหมือนกัน คือเขาเรียกว่าเวลามันมี C O D อยู่หน้า เออเวลามันมี C O D อยู่หน้า que ค่ะ หรือว่าอยู่ใน passé composé อย่างเงี้ย เราจะทำการ accord s นะคะ ซี่ไม่ได้ accord ตามประธานนะคะ แต่อันนี้ซี่กำลัง accord ตาม C O D นะคะ โอเค C O D มีสอนในในช่องไหมคะ <laughs> ยังไม่มีค่ะ ยังไม่ได้ทำออกมา แต่มันเป็นเรื่องที่สนุกซี่ชอบ C O D C O E en Y เวลาเรียนเรียนเรียนต่อกันนะคะ โอเค ประมาณนี้จบได้แล้ว อ่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะ ความจริงก็มีตั้งหลายตัวอย่าง เผื่อทุกคนจะแบบ พอแล้วก็ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวนะคะ อ่ะซี่ขออีกสักประโยคนึงแล้วกันสั้นๆนะคะ ขอสักสามประโยคนะคะ เลขสามอันเลขกำลังดี เอ่อ nous avons nous avons lu les journaux que มาอีกแล้ว <laughs> que tu avais acheté มาอีกแล้ว อะไรคะ อะไรมาอีกแล้วคะอ่ะดูนะคะเอ่อ nous avons lu les journaux que tu avais achetés นะคะ พวกเราได้อ่านหนังสือพิมพ์ที่ซึ่งเธอได้ซื้อมา อ่านก่อนหรือซื้อก่อนคะ แน่นอนซื้อก่อนนะคะ เหตุการณ์ที่หนึ่งอ่ะเป็น plus que parfait ตามด้วยเหตุการณ์ที่สองก็คือ passé composé นะคะ ถึงจะได้อ่าน ทีนี้ดูนะคะครูซี่ accord s ทำไมอีกล่ะคะ ในเมื่อ acheter อยู่ใน verbe อ่ะพูดเหมือนอันนี้เลย acheter อยู่ใน verbe เออใช้ auxiliaire avoir ใช่ไหมคะ ไม่ได้ซี่ที่ซี่ accord ซี่ accord เพราะอะไรคะ เพราะมันมี C O D อยู่ใน passé composé อยู่หน้า que นะคะ เราก็เลย accord s s ในที่นี้ตาม les journaux นะคะ ตาม C O D นั่นเอง จบได้แล้วนะคะ การแต่งประโยคที่เป็น plus que parfait กับ passé composé นะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าวันนี้เราเรียน plus que parfait นั่นแหละ แต่ถ้าเรียน plus que parfait ก็คือต้องแบบนี้นะคะ ก็คือเรียนพร้อมกับ passé composé นั่นเองนะคะ ไม่ใช่เรียนพร้อมก็คือต้องเรียน passé composé มาก่อนเป็นละ แล้วถึงจะมาสอน plus que parfait เพราะว่าใช้คู่กันนะคะ ประมาณนี้คลิปกี่นาทีเลย โอ้ยี่สิบสามนาทีแล้ว จะไม่ให้เกินไปจากนี้ เอาจริงๆซี่ก็กระชับแล้วนะคะเนี่ย อันนี้กระชับให้ละเนาะประมาณนี้เอ่อเอาแค่นี้ละกันสามประโยคพอนะคะ ถ้าใครแบบอยากฝึกก็อย่างที่เคยพูดไว้คลิปที่แล้วเหมือนกันอยากทำแบบฝึกหัดแบบเนี้ยไปหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ คือแค่เข้าใจคอนเซ็ปต์ที่ซี่สอนเนี่ยพอละ แล้วไปลองทำแบบฝึกหัดในอินเทอร์เน็ตเลยเขามีเฉลยนะคะ ถ้างงๆ ถ้างงงวยไงก็กลับมาดู <laughs> กลับมาดูคลิปนี้หรือถามซี่ก็ได้นะคะ อาจจะแบบว่าตอบช้าบ้าง <laughs> หรืออาจจะไม่ได้ตอบอะไรเงี้ย <laughs> นะคะโอเค จะไม่แก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรลองฝึกแต่งประโยคมาได้จะช่วยดูนะคะ แต่อาจจะตอบช้าบ้างอะไรบ้างนะคะ โอเค อย่าว่ากัน โอเคนะคะ ก็เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วสอน futur impérieux เนาะก็เลยรู้สึกว่าคลิปเนี้ย plus que parfait ต่อไปเลยแล้วกันจะได้จบๆนะคะจะได้จบๆไปเลย โอเค แล้วเดี๋ยวไว้คลิปต่อไปจะมีอะไรมาสอนเดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะซี่ขอสลับยากง่ายนะคะ เดี๋ยวอาจจะพื้นฐานพื้นฐานมาสอนบ้าง หรือใครอยากได้แนวไหนลองลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ได้ค่ะ แบบบางทีพอจะสอนพื้นฐานก็แบบเอ๊ะ ยังอยากเรียนกันอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบหรือเราเราก็ไม่แน่ใจนะว่าในช่องเราก็น่าจะแบบว่าหลากหลายค่ะหมายถึงว่ามีทั้งเริ่มต้นอะไรเงี้ยใหม่เลย หรือว่าเรียนมาประมาณนึงแล้วเรียนยากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ โอเค ลองคุยกันได้นะคะ ประมาณนี้แล้วถ้าเกิดเงี้ยว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันยาวจนเกินไปอะไรเงี้ยก็จะพยายามก็เออก็จะทำออกมาให้เร็วขึ้นนะคะ โอเค พูดมากแล้วฝากฝากทิ้งท้ายอีกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสยังไม่มีพื้นฐานนะคะ คนที่ไม่มีพื้นฐานก็จะฟังถึงตรงนี้ไหมเนี่ย ก็จะนั่งเรียนคลิปนี้หรือเปล่า เอาโอเค ก็ไม่เป็นไรฝากนะคะ ก็คือมีอะไรนะ เอ่อคอร์สนะคะ เอ่ออะไรอะคอร์สสำหรับแบบว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานในการเรียนภาษาฝรั่งเศสเลยนะคะ แบบเริ่มนับศูนย์นะคะ โดยที่แบบจะเรียนด้วยตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งมีคอร์สวิดีโออยู่นะคะ จากราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทเหลือ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น แล้วก็แถมเอ่อคอร์สแต่งประโยคไปด้วยนะคะ มูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมให้ในนั้นไปแล้วนะคะ รวมยอดก็คือ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ได้สองคอร์ส ส่วนใครที่สนใจแค่คอร์สแต่งประโยคก็ได้นะคะถามว่าคอร์สแต่งประโยคคืออะไรก็คือแต่งประโยคจากโครงสร้าง verbe นะคะ ประมาณนี้ ถ้าจะแต่งประโยคให้เป็นก็คือต้องรู้โครงสร้าง verbe นั่นแหละนะคะ เอาเป็นว่าเป็นลักษณะการแต่งประโยคแบบพื้นฐานละกันนะคะ แบบง่ายๆ อย่างเงี้ยค่ะซี่ก็คัดแบบมาละนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ